เนื่องจากว่าร่างกายของน้องออมไม่ค่อยสบายนะคะ หลิงก็อยากให้น้องออมไปพักผ่อนเพื่อจะได้เต็มที่กับงานถัดๆไปนะ ก็ส่งกำลังใจให้น้องออมวันนี้หลิงจะเป็น ทั้งหลิงทั้งออมเองค่ะ <laughs> เย้
ทำเอาแฟนคลับนะคะแล้วก็คู่จิ้นอย่างพี่หลิงหลิงคองเนี่ยเป็นห่วงอยู่ไม่น้อยเลยแหละคุณผู้ชมคะสำหรับน้องออมกรณ์นภัสซึ่งนะคะตัวน้องออมเองตอนนี้เนี่ยก็คือเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าอาหารเป็นพิษนะคะโดยน้องออมเองเนี่ยได้ออกมาโพสต์ภาพข้อมือที่มีสายน้ำเกลืออยู่แล้วเขียนข้อความนะคะที่บอกว่าถามว่าออมไปไหนหรออาหารเป็นพิษจ้ะโดยหลังจากที่เธอนะคะได้โพสต์ภาพข้อความดังกล่าวลงบน X นะคะหรือว่าช่องทาง Twitter แล้วก็ทำเอาแฟนๆนะคะเข้าไปคอมเมนต์แสดงความห่วงใยนะคะน้องออมเป็นจำนวนมากเรียกว่ากำลังใจล้นโซเชียลกันเลยแหละคุณผู้ชมและก็คือนะคะวันนี้เองเนี่ยทางด้านของพี่หลิงหลิงคองนะคะก็ไปออกงานไปออกรายการนี่แหละโดยรอบนี้ไม่มีน้องออมกรณ์นภัสไปด้วยเนื่องจากว่าคนน้องเนี่ยป่วยไม่สบายนะคะอาหารเป็นพิษด้านพี่หลิงหลิงนะคะที่ไปออกงานคนเดียวนะคะก็ฝากกำลังใจไปให้กับคนน้องซึ่งตัวพี่หลิงเนี่ยก็รับไม้ต่อนะคะวันนี้เนี่ยคือเป็นทั้งพี่หลิงแล้วก็เป็นทั้งน้องออมให้เองเลยคุณผู้ชมค่ะโอ้โหบอกเลยนะคะว่าในตัวของพี่หลิงหลิงคองเนี่ยมีน้องออมด้วยนะคะในบุคลิกดังกล่าวนี้รับบทเป็นน้องออมไปด้วยซะเลยค่ะแหมบอกเลยนะคะว่าคลั่งรักคนน้องเอามากๆเลยนะคะเนี่ยพี่หลิงหลิงค่ะอะยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้ของพี่หลิงหลิงคองกันค่ะ
เนื่องจากว่าร่างกายของน้องออมไม่ค่อยสบายนะคะ หลิงก็อยากให้น้องออมไปพักผ่อนเพื่อจะได้เต็มที่กับงานถัดๆไปนะ ก็ส่งกำลังใจให้น้องออมวันนี้หลิงจะเป็น ทั้งหลิงทั้งออมเองค่ะ <laughs> เย้ น้องออมอยู่ทุกคนค่ะ เออ หนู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  อ่ะน้องออมมาแล้วนะเมื่อกี้
แม้เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะสมบทบาทเอามากๆนะคะน้องออมมาแล้วนะคะทุกคนค่ะพี่หลิงหลิงเนี่ยคบเป็นน้องออมไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะเนื่องจากว่าพี่หลิงก็บอกนี่แหละว่าน้องออมนะคะไม่สบายหลิงก็อยากให้น้องออมเนี่ยไปพักผ่อนเพื่อที่จะได้เต็มที่กับงานถัดๆไปก็ส่งกำลังใจให้กับน้องออมซึ่งพี่หลิงนะคะรับปากไว้แล้วว่าวันนี้จะเป็นทั้งหลิงจะเป็นทั้งน้องออมเองนะคะพี่หลิงเนี่ยก็เข้าถึงบทบาทน้องออมซะเหลือเกินเลยคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าทำเอาคนอยู่ในสตูนะคะถึงกับกรี๊ดกันสนั่นเลยแหละสำหรับนะคะช็อตนี้ที่พี่หลิงหลิงคองนะคะ cover เป็นน้องออมกรณ์นภัสนั่นเองค่ะท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับนะคะเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายก็มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะถึงความน่ารักของคนพี่ที่มีต่อคนน้องรวมถึงนะคะคอมเมนต์ขอให้น้องออมกรณ์นภัสเนี่ยหายป่วยเร็วๆคุณผู้ชมทั้งบอกนะคะว่าแสดงว่าน้องมาแล้วแต่พี่หลิงเนี่ยอยากให้น้องไปพักผ่อนขอให้น้องออมหายไวๆนะขอบคุณนะคะที่พี่หลิงดูแลน้องออมเป็นอย่างดีพี่เขาน่ารักเนอะดูแลน้องเป็นอย่างดีตลอดนะคะน้องออมหายไวๆนะ ตัดสินใจถูกแล้วนะคะ หลิงเป็นทุกอย่างให้แล้ว ออมหายไวๆนะลูก น้องออมพักผ่อนเยอะๆนะลูก ส่วนตาหลิงก็สู้ๆนะ น้องออมพักผ่อนเยอะๆหายไวๆนะคะ น้องออมหายไวๆนะ พี่หลิงก็สู้ๆค่ะ แล้วก็มีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์นะคะ ทั้งบอกว่าน้องออมหายไวๆนะ พี่หลิงก็น่ารักมากสู้ๆนะคะ วันนี้บวกหนึ่งล้านคะแนนให้พี่หลิงค่ะ แหมเรียกได้ว่าคุณผู้ชมขาแฟนๆเนี่ยก็มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะ แซวกันสนั่นจริงๆ บวกคะแนนให้กับพี่หลิงนะคะหนึ่งล้านคะแนนไปเลยคุณผู้ชม ก็เอาเป็นว่านะคะทางเราเนี่ย Bright Entertain นะคะก็ต้องขอร่วมส่งกำลังใจนะคะ ให้กับน้องออมเนี่ยหายป่วยเร็วๆด้วยค่ะ รวมถึงส่งกำลังใจให้กับพี่หลิงหลิงควงด้วยนะคะ ที่วันนี้รับบทนะคะเป็นอีกหนึ่งคนเป็นน้องออมกรณ์นภัสให้ด้วยอะค่ะ